ได้ข่าวว่าชีวิตจริง ๆ เนี่ย ไม่ได้แบบว่าเป็นเหมือนที่คนเห็น
มัน
เป๊ะ สวยหรูดูแบบโอ้โห แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเห็นบอกว่าชอบใส่เสื้อผ้าซ้ำ
อ้าว
รวมไปถึงชุดชั้นในด้วยหรือเปล่าคะ
เอ้ยจริงเหรอ
คุณขาคุณเล่าสิคะคุณกี้
<laughs>
คือมันไม่ใช่ความแปลกแพทมันไม่แปลกใช่ปะ
ถ้ากี้ถามแพทแพทก็ไม่แปลกแพทก็เป็นคนใส่ซ้ำแต่ถ้าแพทเคยไปถามคนอื่นเขาบอกว่าแกแปลก
เออ
เหรอเธอเป็นเหมือนกันปะ
โอ้แพทวนเลยค่ะ
เห็นปะ
ใช่
คือมันใช้หลักทฤษฎีนี้ค่ะคือไม่ได้ออกจากบ้านหรือว่ามันไม่มีเหงื่อ ก็ไม่เปลือง
อืม
แล้วก็ชุดชั้นในบางทีอ่ะแม่ถามแม่เมื่อก่อนอยู่กับแม่แม่ก็บอกว่าอ่ะชุดชั้นในไม่เห็นมีซักเหรอ อ๋อก็เก็บไว้แม่ก็มาแบบเธอไม่ได้นะชุดชั้นในต้องซักทุกวันผู้หญิงไม่ได้แล้วก็บอกก็มันไม่ได้ออกไปไหนแล้วมันก็ไม่มีเหงื่อคุณแม่ทำไงแล้วเราก็จะสมมุติใส่ประมาณ2วันค่ะ
อืม
เออ
ชุดเดียวใส่2วันมันสบายไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็ไม่เปลืองด้วยคุณอาก็เลยไม่รู้ว่าทุกคนเป็นกันไหมเป็นไม่เป็นใช่ไหมคะ
แพทเป็นไหม
เป็นค่ะ
เออโอเค
ไม่มีเหงื่อ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
คุณอาไม่เป็นเหรอคะใส่ชุดซ้ำ
อ๋อ ชุดเขาเรียกอะไรชุดนอนชุดนอนแน่นอนเราก็ใส่แต่กางเกงในชุดชั้นในไม่มีซ้ำครับ
มีไหมคุณอาหน้า A หน้า B
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
แต่กางเกงในไม่ได้นะคะต้องซักแต่ว่าถ้าแบบผู้หญิงมันไม่ได้เราเป็นคนไม่ได้เหงื่อเยอะ
เออเออ
ตรงช่วงบนเราไม่ได้เหงื่อเยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่จำเป็น
อ๋อแล้วก็เราพูดถึงชุดชั้นในช่วงบนนะครับ
อืม ช่วงบน
ค่ะใช่
บังเอิญผู้ชายไม่มีชุดชั้นในช่วงบนไงก็เลยตอบไปตามความจริง <laughs> ครับจริงไหมที่เป็นคนที่เนี่ยเรื่องส่วนตัวอีกเรื่องหนึ่งที่แปลกมากสำหรับพิงกี้เป็นคนที่ชอบกินหอมเจียวมาก มากถึงมากที่สุด
ใช่ค่ะ
ถึงมากกว่ามากที่สุด
มากมากขั้นเทพ
มาก <laughs> เห็นบอกว่า
<laughs>
เกี่ยวไหมอะว่าเพราะเป็นลูกแขกหรือเปล่า
กินหอมเจียว
ไม่รู้คือรู้สึกว่ากระเทียมหอมเจียวถั่วสามอย่าง จะต้องอยู่ใน คือเอะอะกระเทียมเอะอะหอมเจียวต้องแบบใส่ทุกอย่างที่เรียกว่าสามารถเอาไปกินได้
กำลังจะถามว่าอะไรทุกๆอย่างทุกอย่างนี่หมายถึงอะไรเช่นอะไรเอางี้มีตัวอย่างไหมขอเอาแค่ภาพก่อนอ่ะมายกมา
โอ้โหเราเป็นคนทานอาหารไม่ยากนะคุณอาแต่ว่าอย่างส้มตำหนูไม่ทานหนูทานไม่เป็น
ฮะ
เนี่ยเป็นคนที่ทานอะไรไม่เหมือนคนอื่น
<laughs> อะไรบ้างพี่กี้ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
อันนี้ก็คืออันนี้ก็ได้นะเข้ากันอยู่อันนี้ผักขมอบชีส
ผักขมอบชีสนะครับโอเค อ่า
สปาเกตตี้
ทรัฟเฟิล
ไม่น่ากินมากเลยอะขอบคุณค่ะหิวพอดี
สปาเกตตี้ทรัฟเฟิลอ้าวเออจะใส่หอมเจียว
ทรัฟเฟิลได้นะ โยเกิร์ตนี่ไงคะ
แต่นั่นนะโยเกิร์ตท่านผู้ชมโยเกิร์ตครับ
โย
อ่ะไออย่างอื่นนี่คงไม่อะไรมั้งก็พอจะได้
นี่ เราต้องลองค่ะคุณอา
ลองดูโยเกิร์ตใส่หอมเจียว
การใส่นั้นน่ะ
แล้วหอมเจียวกี้ไปซื้อที่ไหนอะ
ซื้อจากแบรนด์บ้างที่ท้องตลาดกับแฟนคลับ
หรอ
แฟนคลับกวนเอ้ยเขาเรียกไม่ใช่กวน
เจียวเจียว
ผัดเจียวมาให้
เออ
บางคนทำธุรกิจเกี่ยวกับอันนี้ก็คือ เนี่ยก็หนูก็จะใส่เป็นละ
หอมเจียวกับโยเกิร์ตของหวานกับของคาวเนี่ยนะ
คุณอาเราเคยกินไอติมกับพวกเฟรนช์ฟรายไหม
ไม่เคย
<laughs>
ตอบแบบว่าไม่ต้องคิดไม่เคย
จริงเหรอ
หอมเจียวที่แพทกินอย่างเดียวเลยนะกี้
เออ
กับซุปแขก
ใช่
ถูก
แค่นั้น
เพราะเราแขกไง
เออเออเออนี่สองคนแขกคุยกัน
ใช่ป่ะ
เราก็เลยแบบเอ๊ะกี้ติดหอมเจียวอ่ะเพราะว่าแขกเราชอบแบบใส่อะไรก็หอมเจียว
ใช่แล้วมันก็อร่อยนะ อืม
โยเกิร์ตหวานเหรอครับ
ใช่
ก็หอมเจียว
คุณอามันอร่อยจริง
<laughs> โอเค
กี้จริงปะเนี่ย
เชื่อ เชื่อแล้วเชื่อแล้วแล้วเนี่ย
ๆแล้วก็
และอีกอันหนึ่งที่ใส่หอมเจียว
แล้วจะ
ข้าวหมก
อืม
เออใช่ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกซุป
อร่อยมาก
จะบอกว่าหอมเจียวที่ไปซื้อร้านห่อหมกต่างๆที่เขาให้เรามามันจะน้อยๆใช่ไหม
อืม น้อยมาก
อืม
มีความเหวี่ยงนะว่าอะไรรู้ป่ะ เวลาสั่งใครสั่งไปซื้ออะ ไม่ได้เอามา 3-4แพ็คเลยไม่ใช่แพ็คคือใหญ่ๆอะ
อ่ะ
<laughs> อ้วนๆเนอะ
ขอซื้อเพิ่มหนูจะต้องซื้อหอมเจียวจากร้านข้าวมันไก่ข้าวหมกตลอดเวลาค่ะ
เอ้
อืม
ย
ประมาณนั้น
อะไรกัน
เป็นโรค
เหลือเชื่ออันนี้คือให้กินให้ดูว่าเนี่ยเธอกินจริงนะฮะเธอสามารถจะ
เออ
กลับบ้าน
กินได้จริงเนี่ยยกได้หมด
มีไหมที่
หนูขอกลับบ้านได้ไหมคะ
ได้เอาไปเลยครับเชิญ
มี
ที่บ้าน
ครับ
กินเล่นไหมมีกินเล่นแบบไม่ต้องใส่อะไรเลยไหม
หมดแหละ ฮะ ใช่กินเล่น
ฮะ ตักกินเล่น
กินเล่น ใช่
กิน
เลิศ
จริงๆคือ
กินเปล่า
น้องที่บ้านอ่ะบอกพี่กี้พี่กี้จะกินเยอะอย่างนี้ไม่ได้ หนูซื้อไม่ทันแล้ว
ๆเออ
ให้เกียรติหนูบ้าง
เออ
<laughs>
<laughs> ซื้อไม่ทันค่ะใช่
โอ้โห
แล้วกระเทียมคุณกินกับอะไรคะ
กระเทียมเหรอกระเทียมได้หมดเลยคือกระเทียมก็หนักอยู่เหมือนกัน
โห
คือกระเทียมเรียกได้ว่าแบบถ้าก๋วยเตี๋ยวก็คือ หมดเหยาะแล้วเหยาะอีกเหยาะแล้วเหยาะอีกแล้วกระเทียมที่เป็นลูกๆอ่ะ
อือหือ
กินเล่นแบบว่าชิลมากอ่ะ
โอ้ แล้วไปกินอย่างอื่นไหมสมมติว่าเอาบัวลอยไข่หวานมาเนี่ยใส่ไหม
โอ้โหอร่อยเลยคุณ
เอาจริงอ่ะ
โอ้ ย
<laughs> นี่ขนาดพูดเล่นๆนะเนี่ย
ยอมแล้วยอมแล้ว
คุณอาต้องลองมัน คือหอมเจียวพอดมตอนนี้มันดูอาจจะเป็นกลิ่นแบบโดดใช่ป่ะแต่พอมันไป mix กับอะไรมันเหมือนกรุบกรอบอ่ะเป็นเหมือนแครกเกอร์เป็นอะไรเบาๆอ่ะแล้วมันจะ
ซีเรียลเหรอซีเรียล
ซีเรียล <laughs> ใช่
เธอหยอกเธอหยอกเมื่อกี้คือเธอเหมือนคือซีเรียล
ยังกับคอนเฟลกเนอะ
คอนเฟ
เธอ
ก
มันคือหอมเจียว
ใช่มันคือซีเรียลแล้วคุณอามันมีประโยชน์ไง
ไอ้ตะ ไอ้เรื่องประโยชน์นะ
ต่อให้มันต่อมาให้มันเจียวแต่มันก็เป็นหอมนะ
อ่า
เอาเชื่อแล้ว
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวแพ็คเชิญยกออกแล้วเอาแพ็คหอมเจียวให้คุณพี่เขากลับบ้านเลย
เชื่อ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
<laughs>
รายการนี้ไม่มีอะไรดีใจเท่ากับวันนี้หอมเจียวได้กลับบ้านแล้ว
<laughs>